สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะ เรื่องราวปังๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ในเดือน กันยายนนะคะ ถึงเดือน ตุลาคมจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ มาดูกันเลย Wise Counselor นะคะขึ้นมานะ Seven of Earth นะคะ พลังงาน 7 เหรียญนะ มี Seven of Water นะคะมนขออีกหนึ่งใบค่ะ The Hermit ค่ะ จริงๆนะรูปแบบของพลังงานที่ขึ้นมามนว่ามันมีเรื่องของ โอกาสทางความรักเนาะเข้ามาเกี่ยวเนื่องเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆนะคะ มีพลังงานอะไรที่มัน มีความแบบเป็นตัวตนในแบบฉบับที่เป็นตัวเองเนาะเหมือนกับช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเป็น ตัวของตัวเองสูง มีแนวทางมีมุมมองมีความคิดอะไรที่คุณอาจจะอยากต่อยอดไปนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้แล้วก็มนคิดว่ามันเป็น step ของการเข้าใจตัวเองมากขึ้น เป็นเรื่องราวของการให้เวลากับตัวเอง ได้ทบทวนได้เข้าใจทิศทางความเป็นไปนะคะกับ เรื่องราวต่างๆเนาะ แล้วก็มนคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ ตัวคุณนะคะได้ มีโมเมนต์หรือว่ามี step ที่เราแบบ ได้ให้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่มันเป็นอะไรที่ work มากเป็นอะไรที่แบบ happy เนาะแล้วก็มีเรื่องของ choice มีเรื่องของโอกาสมีเรื่องของทางเลือกที่เกิดขึ้น โอกาส choice ทางเลือกใน เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ choice โอกาสทางเลือกตัวเลือกทางความรัก จะมีพลังงานไหนมีแนวทางไหนมีทิศทางไหนที่มันจะ ต่อยอดไปเนาะรู้สึกว่าอย่าง7ถ้วยขึ้นมานะเรื่องปังๆของชาวธาตุน้ำเลยคุณจะมีทางเลือกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก โอกาสทางการงาน โอกาสในประเด็นในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะมีการลงทุนลงแรงกับ แนวทางทิศทางอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็มนคิดว่าเหมือนคุณรอคอยผลลัพธ์ มีการรอคอยผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้น มีการเรียน learning นะคะ มีการเรียนรู้ เหมือนกับช่วงเนี้ยถ้ามีประสบการณ์อะไรที่เข้ามาในชีวิตของตัวคุณนะเหมือนว่าคุณจะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ให้พลังงานพลังใจเรา มันไปโฟกัสให้ถูกที่ถูกจุดอะทุกคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่านะคะ พลังงานเรื่องราวปังๆของคุณจะเป็นยังไงอีก แต่เราคิดว่าคนที่มีทางเลือก มีโอกาส หรือว่ามีแนวทางในการใช้ชีวิต กับอะไรต่างๆในชีวิตแบบนี้มนว่าคุณน่าจะมีโมเมนต์ที่ไปได้ไกลอะมีทางเลือกเข้ามาแล้วเนาะ ก็อาจจะได้เลือก ในเส้นทางที่มันใช่ ได้เลือกในเส้นทางที่มัน work หรือว่าโอเคต่อใจเราจริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะ เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรอีกนะ ชาวธาตุน้ำมาดูซิ Awakening นะคะ 8 ดาบ 4 ไม้เท้า The Emperor แล้วก็ มี 4 ดาบค่ะ ถามในโมเมนต์ของ เรื่องราวปังๆเนาะ ก็จะขอตอบในรูปแบบของเรื่องราวปังๆที่มันจะ เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นมนต้องบอกว่า มันก็จะเป็น step ของโอกาส โอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานบางอย่างแหละ ต้องบอกแบบนี้ละกัน เป็นพลังงานบางอย่างที่จะ นำพาให้ตัวตนของคุณไปอยู่ในจุดที่รู้สึกว่า มันได้เยียวยาจิตใจ ถ้าใครที่รอคอยช่วงเวลาของการฟื้นฟูความรู้สึก รอช่วงเวลาของการฟื้นตัวกับอะไรหลายๆอย่าง การบริหารจัดการชีวิตนะคะ การอยู่ใน step ของภาวะ ความเป็นผู้นำ อยู่ใน step ของ ภาวะที่เราจะต้องลุย ต้องไปต่อกับอะไรก็แล้วแต่ อันนี้มนคิดว่ามันคือแนวทางที่คุณจะต้องเรียนรู้เอาไว้ ประมาณนี้ พอรู้สึกว่าทิศทางพลังงานต่างๆนะคะ มันก็คือเรื่องของการ ได้เรียนรู้พลังงานตัวตนของตัวเราเองนั่นแหละ แล้วก็เหมือนกับช่วงเวลาต่อจากนี้ถ้าคุณจะหยุดนิ่งหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มนว่ามันจะเป็นโมเมนต์เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ ดีมากๆ ดีต่อใจ แล้วก็ มันจะมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้น เพราะเราจะได้หยุดนิ่งหยุดคิดใช้เหตุและผลในชีวิตมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณมี criteria มีเกณฑ์ในใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆมากขึ้นเนาะว่าเราจะไปในทิศทางไหน จะไปยังไงนะคะ แล้วก็ให้เหตุผลกับตัวเอง มีภาวะของความเป็นแบบผู้นำ มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต ประมาณนี้เลย ให้อยู่ในสเต็ปในทิศทางพลังงานที่มัน โอเคแล้วก็ดีต่อใจนะคะ ทีนี้มนจะบอกว่ามันจะเป็นเรื่อง ราวของการแบบ ให้ความมั่นคงมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นน่ะเนาะ ฉะนั้นมนว่าช่วงต่อจากนี้มันก็เป็นอะไรที่เรากลับมาฟื้นฟูตัวเองกลับมาแล้วแบบโอ้โหมั่นใจในการเป็นตัวตนในการเป็นตัวเอง แล้วก็ได้แบบเยียวยาหัวจิตหัวใจของเราจริงๆ ถ้าก่อนหน้านี้ใครที่เจอกับสถานการณ์ว่าไม่รู้จะเอาเหตุผลไหนมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีมีความสุขมนว่าต่อจากนี้มันเปลี่ยนเลยนะคะ มาดูแนวโน้มบทสรุปกันนะจ๊ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น เอาคำ Six of Earth นะคะ 6 เหรียญ ไพ่ Lilith The World ค่ะ มีพลังงาน Seven of Air นะคะ 7 ดาบ ในเวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ บอกได้เลยว่า ดีต่อใจ แฮปปี้เถอะ มีความสุขเถอะ คือมนรู้สึกว่าบางทีเราก็อาจจะเจอกับ สถานการณ์หลายๆอย่างที่มันก็ไม่ได้ดั่งใจเราไปทั้งหมดหรอก แต่อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง อยากให้คุณแบบ มั่นใจในตัวเองมากๆหน่อยนะคะ มันถึงจุดของจุดใดจุดหนึ่งในชีวิตมันก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แน่นอน ให้พลังงานทางความรู้สึกที่ดีต่อใจคุณแน่นอน ถ้าคุณเลือกในเวที่มันใช่นะ หรือเลือกในเวที่มันสมบูรณ์แบบตอบโจทย์คุณนะคะ มันบอกเลยว่าในช่วงเวลานี้มันจะเป็นกับความ freedom มันจะเป็น อะไรที่มันให้การเปลี่ยนแปลงกับคุณอย่างแท้จริง และมันจะพาคุณไปอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าอยากจะ success เป็นเป้าหมายเป็นความสำเร็จในชีวิตด้วยสิ่งที่คุณพยายามมาก่อนหน้านี้นะคะ มันบอกเลยเป้าหมายของคุณมันปังจริงๆนะ มันจะไปอยู่ในจุดที่เราได้ celebrate จุดที่เราได้เฉลิมฉลองกับสิ่งที่เราตั้งใจทำมาโดยตลอดนะคะ ไปอยู่จุดนั้น ได้เลย เพราะฉะนั้นมนว่ามันคือความ แข็งแรงแข็งแกร่งที่คุณจะได้ในช่วงเวลา ต่อจากนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ มันมองว่า มันคือแง่มุมบวก พลังงานที่ดีที่มันจะต่อยอดหรือ ขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยที่จะได้เจอกับเส้นทางที่ดีต่อให้มันจะมีอุปสรรคมีขวากหนามอะไรใดๆก็ตามนะ ก็ขอให้คุณสามารถที่จะผ่านพ้นนะคะ มันไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ชาวธาตุน้ำสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ก็อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย